มื้อนี้มาทำงานนอกบ้านเนาะ มาเบิ่งขยะนอกบ้าน นั่นน่ะ พอแดดออกจักหน่อยแหน่ คนก็สิเริ่มมาเฮ็ดกิจกรรมหลังบ้านน่ะเนาะพี่น้องเนาะ คล้ายๆว่าหนาวอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็มาซ่อมแซมบ้านแล้วก็เก็บกวาดน่ะเนาะ หลังจากเบิดหิมะจั่งซี้ มันก็จักเบิดบ่เบิดดอกข้อยก็เว้าไว้ท่าน่ะ คนก็สิมาอั่นซ่อมแซมบ้านเก็บกวาดคือข้อยนี่ล่ะข้อยก็เก็บกวาด เศษไม้เศษไหลเนาะ ปีนี้อั่นบ่ทันได้ลงผักเด้พี่น้อง มันบ่ทันได้แน่นอนน่ะนะ เที่ยลงแล้วก็สิคร้านขนย้ายเนาะ เพราะฉะนั้นก็บ่ลงมันก็พอมีได้กินอยู่เนาะ เลี้ยงเลี้ยงไว้ในบ้านอยู่ เสียงเครื่องบินมาแล้วจอด นี่วันนี้แดดจ้าเลย ออกมาเก็บขยะกับไอ้จอดอีกแล้ว แต่มื้อเช้าก็ยังหนาวคือเก่าสูงศูนย์องศาคือเก่ามื้อเช้านี่เนาะเบิ่งนั่นแต่ว่ามันก็หนาว มันก็มีแดดอยู่พี่น้องมื้อนี้ล่ะแดดจักหน่อยนี่เช้าหนาวเถอะบ่ได้เฮ็ดหยังสิเฮ็ดงานนอกบ้านก็บ่ได้มันหนาวโพดพี่น้อง รอทาสีนอกบ้านน่ะนะ มันก็หนาวไป เริ่มเห็นหญ้าเขียวแล้วพี่น้องเพราะมีแดดออกเนาะ เอ้า เอ้า บักน้อยๆนี่ เอ้า <laughs> ส่องอิหยังอะลูก เบิ่งติล่ะ ของกองนั่นก็ต้องขนไปถิ่มอีก ว่ามันธรรมดาเนาะ อัน เดี๋ยวบอกว่าอัน ขยะที่ว่าเอาถังใหญ่หน้าบ้านมาใส่เนาะ ถังที่เป็นอันนี้ ที่เป็นรถสิบล้ออิหยังเขานะ ที่เป็นอันถังเหล็กอะเนาะ มาแก่ไปอัน เก็บมันสามตันพี่น้อง สามตันพุ่นเด้ มันหลายคักบ่ อันเทิงขยะดี ขยะดีขยะชั่วนะ ขยะชั่วนั่นบ่แบบของแบบเป็นพวกที่เฮาบ่ใช้หั้นนะ เป็นพวกอันโซฟาแบบโซฟาหนึ่งหลัง หลังยาวๆน่ะแบบใหม่เลยหั้นนะ กับอัน ตู้โชว์สามหลังพี่น้อง ตู้โชว์สามหลังแล้วก็โต๊ะอัน โต๊ะรับประทานอาหารแบบอย่างดีเลยนะแบบครอบครัวน่ะ ไม้อย่างดีไม้เนื้อดีเลยน่ะ เราบ่ให้เอาเลย ทิ้งให้หมดว่าซั่นเนาะ ปื้ย เป็นตาหน่ายตั้งแต่โซฟานั่นบ่อัน เที่ยวหนึ่งพี่น้อง เที่ยวใหญ่หั่นนะ เที่ยวหนึ่ง บัดนี้ทั้งหมดมันสองเที่ยวเนาะ สองเที่ยวนี่สามตัน ขยะสามตันน่ะพี่น้องก็คิดเบิ่งมันหลายบ่ บัดนี้สิยังอีกประมาณรถหนึ่งนี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่เก็บรายละเอียด เดี๋ยวสิจ้างมาอีกรถหนึ่ง แบบมันเอาเอาไปบ่ได้แล้วก็ของที่เราจะเอาไปอั่นฝากเขาเอาไว้นั่นก็ หลายหั้นนะพี่น้องขนาดว่าเคลียร์ออกแล้วบ่เคลียร์เนาะ ของเบิดบ้านมันก็ธรรมดาเนาะพี่น้อง มันก็หลาย มันก็บ่ธรรมดาดอกถ้าสิว่าธรรมดาบ่บ่ธรรมดาเด้อ ขยะหลายโพดจนว่าอันเพื่อนบ้านเขามาเบิ่งเบิ่งเขาก็สิว่าโอ้ย พากันอยู่แนวใดขยะมาหลายแท้สิว่าอยู่เด้พี่น้อง มันก็บ่เชิงว่าขยะปานใดแบบว่า ของที่เราบ่อยากขนไปนำแล้วก็ของที่เราแบบ บ่จำเป็นคล้ายๆว่าอะโซฟาเนี่ยเราบ่ได้นอนเลยแล้วก็บ่ได้ต้อนรับแขกอิหยังเลยเพราะว่าบ่มีแขกมาบ้านเนาะเพราะว่าบ่รับไผมาเลยนะเลาก็บ่มีหมู่มีพวกพี่น้องข้อยก็บ่รู้จักผู้ใดจั่งซี้เนาะอืมแบบกลุ่มแก๊งเขาน่ะ อันเฮ็ดแต่งานพี่น้องบ่ไปมาหาสู่กันว่าซั้นเอออยู่เรือนไผเรือนมัน